วันนี้พริกที่เราคั่วเมื่อกี้นะครับเราคั่ว
ครับ
มาตำนะครับ ด้วย
ใช่ ไอ้ที่เป็น ลูก
นี่ผสมเสร็จแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ สวัสดีครับพบกับครัวต่อบ้านดินครับผมวันนี้เราไม่ได้ไปทุ่งนานะครับ มาเยี่ยมบ้าน FC นะครับ FC บอกว่า ได้รกควายมา เดี๋ยว FC บอกว่าจะทำการ เมนูตอนบ่ายๆนี้ทำเมนู ยำรกควายนะครับผม ครับผมก็ เลยมาดูกันว่า หน้าตารกควายเป็นแบบไหนนะครับผมแล้วก็ยำแบบไหนนะครับผมเพื่อนๆ อยากจะทำก็ทำตามได้นะครับ ไปดูกันนะครับ อยู่ในครัวกันนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะว่า ทำแบบไหนนะครับผมเพื่อนๆไปดูกัน ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับวันนี้ทำอะไรครับวันนี้
ครับ วันนี้ผมจะมาทำเมนูนะครับยำฮกควายครับ
อ๋อได้รกควายมานะครับ โอเคเลยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าขั้นตอนเป็นอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวอ้ายสมานจะเป็นคน สาธิตในการ ยำนะครับ โอเค
ตอนนี้เราโขลกสมุนไพรก่อน
ครับ
เครื่องเทศนะ
นี่ ต้มมาแล้วนะครับ
ร้อนๆยังร้อนๆสดๆร้อนๆนะครับ ก็จะมี สมุนไพรก็จะมีใบตะไคร้
ใส่ใบตะไคร้ด้วยนะครับตอนต้ม
นะครับ ใบอ้อยนิดหน่อย แล้วก็ หัวหอมนะครับ
ครับ
หอมแดง
หอมแดง เราใส่ผงนัว นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะทำยังไงบ้างครับผมอันนี้รกมันก็เอามาต้มใส่ แล้วก็มีกะปิด้วยนะครับกะปิกุ้งครับ ใส่เข้าไปครับ เดี๋ยวเริ่มแล้วครับ คั่ว
คั่วพริก
พริกอย่างเดียวใช่ไหมเนี่ย
ตอนนี้พริกก่อน
คั่วพริกแห้งก่อนแล้วครับ
เดี๋ยวเราจะเอาไปโขลก
โอ้ แล้วสมุนไพรตัวอื่นเดี๋ยวก็มาคั่วเหมือนกัน
ครับ
โอเคคั่วพริกก่อนนะครับเพื่อนๆนี่
เครื่องเทศ นะครับ เดี๋ยวเราทำการคั่วให้มันหอมให้สุก
คั่วเครื่องเทศนะครับ เตรียม สมุนไพรนะครับมันนี้เราคั่วเอง นะครับ อันนี้พริกที่เราคั่วเมื่อกี้นะครับ
ครับ
เราคั่ว เอามาตำนะครับ
เอามาโขลก
สมุนไพรคั่วนี่อยู่นู่นนะครับ
ใช้ได้หมด จะเป็นยำเนื้อไก่ เป็นยำกบ ก็เครื่องตัวเดียวกันนะครับ แต่เราต้องเอาไปคั่วก่อนครับคั่วให้หอมก่อน หากินได้ยาก
วันนี้เมนูแบบใช้รกควายนะรกควายหายากตอนนี้ นะครับนี่ได้มาวันนี้จ๊ะเอ๋มานะครับ จะจัดเมนูเลย
ใช้ตำใช้โขลก ถ้าเราเอาไปปั่น ก็รู้สึกว่าหลายเมนูนะครับถ้าเราใช้ในวิธีการปั่น รสชาติมันจะแตกต่างกันครับ
พริกเราโขลกเสร็จแล้วนะครับ
ไม่ต้องให้ละเอียดมากนะครับ เมล็ดผักชีมีข่า นะครับมีพริกไทยขาวพริกไทยดำ แล้วก็ มะแขวนนะครับ อันนี้เป็นเครื่องส่วนผสมนะครับใช้สูตรเดียวกับ ลาบ นะครับ
โขลกเสร็จแล้วนะครับนี้ มารวมกันไว้นะครับ นี่ก็เตรียมผักนะครับ เตรียมผัก หอมป้อมหอมด่วน
ที่เราจะหั่นนะครับมันก็มีอยู่4ชนิดนะครับ ก็มีผักไผ่ มีสะระแหน่ ต้นหอมผักชีนะครับ
ครับ
แค่นี้พอ ขั้นตอนนะครับ เริ่ม ประมาณนี้นะครับ
นี่เครื่องปรุงเสร็จแล้วนะครับ นี่อันนี้ เครื่องสมุนไพรผัก หั่นเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็มีนี่ เครื่องเทศพริกป่นนะครับ เราคั่วให้หอมแล้วก็เอามาตำให้ละเอียดนะครับ ตำนี่มันจะได้ความหอมมากเลยครับ โอเคเดี๋ยวตามไปต่อว่าเป็นยังไงบ้างครับดูกัน นี่จะต้มแล้วครับ นี่เป็นเนื้อนี่ แล้วก็ ทำไงต่อครับ
เอามาหั่นครับ หั่นพอดีคำเหมือนกัน
ร้อนๆนะครับนี่
นี่ยังร้อน
นี่ร้อนๆเลยครับ ต้องใช้ส้อมช่วยนะในการหั่น
ตัวเนี้ยเขาเรียก ภาษานะอร่อยมาก นี่นะครับส่วน
ส่วนไหนของมันเนี่ย มันอยู่ในส่วนรกกันนะ
ลก อันนี้ของหายากนะครับเราก็ไม่ต้องเอาชิ้นใหญ่เกินไป เพราะว่า ปริมาณมัน จะไม่กระจายนะครับ
3โอเคตอนนี้
ครับตอนนี้ ลกที่เราหั่นไว้เป็นชิ้นนะครับก็เอาผสมลงน้ำ แล้วก็
น้ำ ที่ต้มมาเนาะ
น้ำที่ต้มมาครับ ในน้ำนี้ก็มี ส่วนผสมอยู่แล้วนะครับผงนัว มีชูรสมี ตะไคร้นะครับที่ต้ม แล้วก็ยอดอ้อย 2-3 ใบนะครับ
นี่เริ่มปรุงแล้วครับเริ่มปรุง
นะครับ
ครับ
ผักที่เราเตรียมไว้นะครับใส่ไปเลยไม่ต้องกลัวเยอะนะครับใส่ไป นะครับเดี๋ยวมันก็ละลาย นะครับค่อยๆคน นั้น เราก็เติมพริกลงไปพริก นะครับ
ได้ยัง นักการ ที่โยมมาเลย
นะครับอันนี้ไปช้อนหนึ่ง นี่คือตักส่วนผสมนะครับอีกประมาณครึ่งช้อน แล้วก็ พริก1ช้อนนิดหน่อยนะครับ เราก็คน การยำฮกยำไก่นะครับยำกบพวกนี้เราไม่ต้องเอาเผ็ดทีเดียวนะครับเพราะว่าเราใช้ ซดน้ำ นะครับค่อยไปเดี๋ยวมันก็จะพอดีนะครับ ตอนนี้ ชิมก่อนนะครับชิมรสชาติก่อน เติมเกลือนิดหน่อยนะครับ มันขาดเกลือไปนิด นี่พอนะครับ รู้สึกว่าเครื่องเทศอีกนิดนึง ครับ ทีนี้น่าจะพอดี
นี่ผสมเสร็จแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ นี่ หน้าตา น่าทานทีเดียวนะครับ ตอนนี้เราจะเพิ่มเติมไปด้วย
กระเทียมนะครับกระเทียมดิบๆนะครับ
กระเทียม นะครับเพิ่ม หั่นกระเทียมครับ
หั่น เนี่ยผมชอบ ทุบก่อนแล้วแกะเปลือก เพราะว่าชิ้นมันเล็ก เราไปแกะนั้น มันช้าเนาะ เทียมจะออก
ก็ทำการ
เป็นการ
คลุกเคล้าให้เข้ากัน ครับ
นี่ครับ FC ทุกท่านนะครับรอบนี้ผมว่า
แซ่บ
นี่คือรสชาติครับ ยำฮกควาย
ครับทำการชิมครับ นี่คำโตๆเลยคำโตๆเลยครับ สมุนไพรครับ
สุดยอด
ยอด ฮกควายนะครับ เมนูนี้หากินยากมากนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติของรกควายนะครับ เรายำเรียบร้อยแล้วนะครับ สมาชิกก็มาพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน นี่รกควายนะครับ สุดยอดแล้ว หากินยากมาก นะครับรกควายเนี่ย
ถึงแล้วเลย
ไปหันบ้านพี่พินหน่อย
ดูดิ ยังไงพ่องนี่ เชฟ
เกลืออย่างเดียว
เป็นคนทำนะครับ
เบาละ
ผมไปอ้วนนะ
เจ้าอยู่ เจ้าอยู่เจ้าอยู่
โอ้
หากินยากมาก
หากินยาก เนาะ
อร่อยของอร่อยนะครับ
เอาไอ้โอ้ เอา
หกสด หกไอ้เนาะมันเป็นอย่างว่าเป็นหกไอ้ที่ควายออกลูกอะเนาะหก
หก อืม
หก
อันนี้เพชรอะ
ฮกควาย
น้ำจิ้มห่อเพชรอะเพชรอะ
หกควายหกควายบ่ใจหกในท้องนะ
โอ้ถึงเพชรนะ
หกข้างนอก มันบานเนี่ยเห็นไหมบาน
ที่ลูกมันออกมาแล้วเนาะ
อร่อยนุ่มนุ่ม
ที่มันนุ่มลูกแล้ว
ครับ ออกพร้อมลูก
ลำป่ะ
ฮกควายเกิด
เออนั่นนึกบอก หกควายเกิด
เขาเรียกว่าฮกเกิด
มีสองอย่าง ลงพดมาได้ที่เรายาไอ้หมอ อืมอร่อย
นี่เจ้าของบ้านครับวันนี้ ไอรุน นี่บอกต้องมายำที่บ้าน
แซ่บมาก ใจว่าแม็ก
อ่ะกินกิน
จะได้พ่อง
เดี๋ยวมาปลาเข้าไป
นี่ตัว
ซื้อรถไปกินงี้
กินน้ำกันมาน้ำมันไหล
ได้ ไปดู โอ้ ถึงลึงน้ำมันไหลครับเยี่ยม
เผ็ด
เดี๋ยวลองปิดคลิป
ขอนิ้วเดียว น้อยเดียวอีก
โอเคเพื่อนๆ
อย่าไปโชว์นะ
ตอนนี้ ลองชิมกันแล้ว
เขาลงคลิปแล้วเนาะ
นี่
ผู้ชายว่า
หมดถ้วยหมดถ้วยแล้วครับนี่ชิมหมดถ้วย
ถ้ามันตอนมันเหี่ยวมันลงคลิปมายิงมานะที่เหี่ยว
เดี๋ยวก็วันนี้ครัวต่อประดิน
ดูหัวแม่มือเหี่ย
นะครับกับทีมงานก็
ถ้ามันตั้งพอดูคืบมันนี่
ทำไปแล้วนะฮกควายนะครับเอามายำนะฮะนี่ เชฟ
ต้มและยำ
ต้มเอามาต้มก่อนนะ ลกมันสดๆนี่เอามาต้ม แล้วก็เอามาหั่นหั่นแล้วก็ยำด้วยสมุนไพรในคลิปนะครับ ลองทำดูนะเพื่อนๆอร่อยมากนะครับ
รับร
สุดยอด
องว่าอร่อยสุดยอด
ครับหากินยากมากนะครับ เป็นไงบ้างไอ้
อร่อย
อร่อยนะ <laughs> อร่อยอย่างเดียว
มันอร่อยอยู่แล้วอ่ะ
ไอ้รุ่นเป็นไง
อร่อยดี
อร่อยดีนะครับโอ
อร่อย้
ก็วันนี้ คลิปทำยำฮกนะครับ ของครัวต่อบ้านดินก็วันนี้ขอ ลาก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม
บ๊ายบาย
ครัวต่อบ้านดินบ๊ายบายสวัสดีครับ
มาเยอะ
อ่ะ
ปลาปวดอะ
ตัวอย่าง
นี่ไงอ่ะ
เข้าของเขาเลยค่ะ
มีเพิ่มเติม
เลยว่ามันบอกไปละไอ้
เมนู
มันมี6 เซนกับ5 เซนอยู่
เพิ่มเติมครับนี่
อยู่ถ้าว่าบ่ได้ไปก็เปลี่ยนแผนกัน
ปลาปาง
ดูไหนอ่ะดู
ไป
หน้า
น้ำใส่น้าปั่นเอาปั่นบ่
นี่
มันล้างน้ำ
มะปาง
จ้ะ
ให้หน่วยเนาะ
ปางเปรี้ยวนะครับ ปางส้ม
ไปแค่แม่ทงไม่พาวันนี้
ตัวนี้แข็งขึ้นวะ